สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสดชื่นแจ่มใส จิตใจเบิกบานพบกันที่หน้า Facebook ส่วนตัวสุรินทร์ลิลเลอร์นพเก้าไทยแลนด์จัดหมวกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สดชื่นแจ่มใสจิตใจเบิกบานวันนี้นะคะ เวลาท้องถิ่นนะคะสุอยู่ที่เยอรมนีเวลาท้องถิ่นตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลานะคะบ่าย 3 โมงกว่าๆนะคะ พาเพื่อนๆนะคะมาเดินออกกำลังกายนะคะ <coughs> สวัสดีนะคะทุกๆคนมาเดินย่อยอาหารกันรอบบ่ายนะคะ พากันมาเดิน ออกกำลังกายใกล้ๆแถวๆบ้านนะคะ เดี๋ยวจะกลับบรรยากาศนะคะ ให้ไปดูรอบทิวทัศน์ของเมืองฮัสเปอร์นะคะ อยู่ติดกับเอ็นนบทาวันนี้สุมาเดินนะคะ มาเดินเที่ยวนะคะ มาเดินเที่ยวกับคุณจักรวาลแล้วก็น้องสะใภ้นะคะ วันนี้นะคะสดชื่นแจ่มใสจิตใจเบิกบานกลับกล้องไปให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะนำบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ ท้องทุ่งที่เยอรมนีตอนบ่ายๆนะคะ ข้างล่างตรงนู้นนะคะ ก็เราเดินอยู่ พากันมาเดิน อันนี้ทางที่เดินก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ มาเดินย่อยอาหาร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนดาคนสวยทำอีหยังเนาะวันนี้นะคะ สุพามาเดินเที่ยวนะคะ มาเดินย่อยอาหารนะคะ มาเดินออกกำลังกาย เดินรับลมเดินรับบรรยากาศดีๆ สดชื่นแจ่มใส สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนดาวควันล้าน <laughs> เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อนนะคะ เพื่อนดา โอเคอ้าวกลับไปกลับมา สวัสดีค่ะกลับหน้ากล้องก่อนนะคะ สดชื่นแจ่มใสจิตใจเบิกบาน สวัสดีนะคะทักทายกันตอนบ่ายๆวันจันทร์นะคะ วันที่เราหยุดพักผ่อนกันนะคะ ในช่วงเทศกาลวันหยุด เทศกาลคริสต์มาสหรือ Weihnachten ของเยอรมนีนะคะ เดินไปด้วยก็ทางก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นรถไฟ รถไฟกำลังมาอ๋อรถไฟกำลังมาสวยงามมากเลยนะคะ พามาเดินนะคะ มาเดิน พามาเดิน มารับพลังดีๆ ที่เยอรมนีนะคะ สดชื่นแจ่มใสจิตใจเบิกบานคิดดีคิดบวกคิดอย่างมีความสุขนะคะ เราอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าล็อกดาวน์ล็อกดาวน์แต่เราก็ไม่ล็อกตัวเองนะคะ เรากินข้าวเสร็จแล้วก็ทำวันนี้นะคะกิน ขอบคุณนะคะเพื่อนดาวทำงานหรือเปล่า เพื่อนสุก็นะคะชิวๆนะคะเล่นเล่นมือถือพักผ่อนนะคะวันนี้ก็เลยมาเดิน ออกกำลังกายนะคะนำบรรยากาศทางที่ทางนี้ยังไม่เคยมาเดินนะคะก็ห่างจากบ้านประมาณ10 กว่านาทีนะคะ เขาเรียกว่า Privatgrundstück นะคะเป็นทางส่วนตัวนะคะเป็นทางเดินส่วนตัวก็ติดภู ติดป่าแล้วก็ติดตรงนี้น่าจะเป็นทางที่ของชาวบ้านที่เขาเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงม้า นะคะหรือว่าเอาไว้ปลูกหญ้านะคะ สวัสดีนะคะทุกๆคน นำบรรยากาศในเยอรมนีมาฝากเพื่อนๆนะคะ คิดดีคิดบวกเราจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะวันเวลาไปไวนะคะใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเผลอๆแป๊บเดียวนะคะก็ วันที่28นะคะ28เข้าไปแล้วนะคะเหลืออีกเวลาไม่กี่วันนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะปีใหม่เข้ามาแล้วนะคะ29 30 31 3วันเท่านั้นเอง ปีเก่าก็จะผ่านพ้นไป ปีใหม่ก็จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะกลับหน้าก็อันนี้มาเดิน กับคุณจักรวาลนะคะแล้วก็ น้องสะใภ้2คนนะคุณจักรวาลนะคะ อันนี้เป็นที่ที่เขาเลี้ยงม้านะคะเนี่ยนะคะ ที่ที่เขาเลี้ยงม้านะคะเห็นมีม้าอยู่หนึ่งตัว
Da sein.
อันนี้เป็นบรรยากาศข้างล่างนะคะ วิวทิวทางทิวเขา บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ Weiter oder zurück wir?
Ja, wenn, dann du kommst ja unten wieder raus dann.
Guck wir mal.
Ne?
Aber wie weit müssen wir?
Coca-Cola.
Die Weg kenne ich aber gar nicht, Ede.
Den Weg kennst du noch gar nicht.
Nee, war noch nie mal gelaufen.
Irgendwas ist ja hier gleich runter. Wenn wir so runter wieder zurücklaufen.
Bitte? Wollen wir auch machen.
Zurück hier in Hasper unten?
Eine, war ja früher mal
Nee,
Oder in...
Coca-Cola.
da wo die Straße, die da geradeaus geht bis nach Gevelsberg, weißt du?
Ah, near Gevelsberg, wa?
Mhm.
Da wo Lili gewohnt hat, das müsste da vorne irgendwo sein.
Und da ist wie heißt er, Brand oder was?
Wir sind wir schon vorbei.
สวยค่ะสวัสดีค่ะแม่อีทสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่อีทสวัสดีค่ะสดชื่นแจ่มใสพามาเดินย่อยอาหารนะคะวันนี้
Nee, das nicht.
Zurück
Ja gut, dann müssen wir den gleichen Weg.
Ja, weißt du, hier ist, wir müssen den gleichen Weg oder an der Straße?
Dann laufen wir mal zurück.
Dann gehen wir den gleichen.
เราเดินกลับนะคะเดินกลับนะคะท่านผู้ชม
Weil Straße ist.
อันนี้ก็จะเป็นสวนเขานะคะสวน สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลเที่ยวไหนคะ ไม่ได้เที่ยวไหนนะคะสวัสดีค่ะแม่อีทพันล้านนะคะโค้ชโปรอีทสุมาเดินย่อยอาหารแถวแถวบ้านไม่ได้เที่ยวไหนหรอกค่ะแถวบ้านสุก็จะเป็น ภูมิลำเนาประมาณนี้นะคะเดินออกมาจากบ้านประมาณ 10-15 นาทีนะคะเป็นบ้านที่อยู่ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะแต่ก็ไม่เชิงว่าเขาที่ชันมากก็ติดป่าติดเขาลำเนาไพรนะคะก็เดินถ้าเราเดินชอบเดินออกกำลังกายเดินเที่ยวบรรยากาศก็จะมีธรรมชาติที่อยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะคะ ก็พามาเดินที่ไม่ห่างจากบ้านประมาณ10 นาทีนะคะเดินเดินมาแล้วก็พามาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะจะเป็นทางที่สามารถเดินเล่นได้นะคะเป็นทางเขาเรียกว่าทางส่วนบุคคลนะคะถนนส่วนบุคคลนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะนำบรรยากาศนะคะมาเดินย่อยอาหารแถวบ้านนะคะข้างหลังก็ติดเขานะคะแล้วก็ เขาก็เลี้ยงม้าเลี้ยงอะไรกันอย่างนี้นะคะ มาเดินกับคุณจักรวาลแล้วก็น้องสะใภ้นะคะมาส่งพลังงานธรรมชาตินะคะจาก เยอรมนีนะคะพลังงานดีๆนะคะที่อยู่รอบตัวเราที่เรา มองหาได้นะคะ ทำอะไรกันบ้างเอ่ยนะคะกลับนะคะกลับหน้ากล้องให้ดูนี่นะคะทางก็ จะเป็นแฉะๆเหมือนบ้านเราอะเนาะ ก็จะมีลูกหลังนะคะข้างล่างก็จะเป็นเขานะคะขึ้นไปเนี่ย จะติดกับป่าเขา ลำเนาไพรเลยนะคะ บรรยากาศก็โอเคนะคะ เราเดิน เที่ยวชมธรรมชาติและอากาศนะคะ มีม้านั่งนะคะเวลาหน้าร้อนมานั่งก็จะ มีเก้าอี้นั่งให้เรา ชมอากาศข้างล่างก็สวยงามค่ะ นะคะจะเห็นวิว360องศาเลยนะคะมีทั้งโรงงานแล้วก็บ้านเรือนผู้คนนะคะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะคุณเปิ้ลที่ยังอยู่นะคะ นี่เลยนะคะเมืองที่สุอยู่นะคะเมือง ฮัสเปอร์ฮาเกนนะคะเป็นแคว้น หรือว่าอยู่ในเขตนอร์ทไตเวสต์ฟาเลนนะคะ อยู่ห่างจากเมืองดอร์ทมุนด์นะคะประมาณ40 กิโลนะคะ40 กิโลจากดอร์ทมุนด์นะคะ Wie lange weit weg von Dortmund? Oder? 40 Kilometer von Dortmund?
Ja.
40 กิโลเมตรนะใช่แล้วนะคะห่างจากดอร์ทมุนด์ประมาณ40 กิโลนะคะ40 กิโลขี่รถไปก็ประมาณ ขึ้นทางด่วนประมาณ35 นาทีนะคะถูกไปนะคะอันนี้นะคะเป็นวิว บรรยากาศตอนบ่ายๆที่เยอรมนีนี่เลยนะคะ สดชื่นแจ่มใสพามาเดินเยี่ยมชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ธรรมชาติอยู่ข้างๆเรานะคะธรรมชาติก็อยู่ไม่ไกลเราสดชื่นแจ่มใสจิตใจเบิกบานนะคะพามาเดินเที่ยวที่เยอรมนีกัน ตอนบ่ายๆนะคะเพื่อนๆนะคะ รับพลังดีๆนะคะทานอาหาร ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะมีแต่อาหารที่นะคะทำให้เราขนมนมเนยเนื้อสัตว์ นะคะทำให้เราอาจจะอ้วนขึ้นมาได้นะคะ ทางนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้กรี๊ดหมูแดงนะคะเมื่อวานนี้นะคะบ้านเราฝนตกทั้งวันเลยเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็ไปนวดกับเพื่อนนะคะสุนทรนะคะไปนวดนะคะไปนวดไปให้เขานวด <laughs> ไปให้เพื่อให้สุนทรนวดนะคะฝนตกทั้งวันเหมือนกันนะคะแต่วันนี้โชคดีตื่นขึ้นมานะคะแดดนะคะแดดออก แล้วก็บรรยากาศดีนะคะบรรยากาศดีเดี๋ยวจะกลับไปให้ดูต้นไม้ตรงนี้นะคะต้นใหญ่มากคุณโอ้โหรับพลังดีๆจากต้นไม้นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เลยนะคะเป็นวิวที่ อานุนคุณจักรวาลกับน้องสะใภ้นะคะน้องสะใภ้เขาก็มาเยี่ยมจากเมืองมิวนิกนะคะนี่เลยนะคะต้นไม้โอ้นะคะรับพลังดีๆจากคุณพี่ต้นไม้ นะคะคุณต้นไม้ก็จะมีทางหน้าร้อนนะคะแต่เขาปิดทางให้เรา ไม่ได้เดินขึ้นไปนะคะเราก็เดิน ไม่ไกลจากบ้านสุนะคะก็เดิน อ้อมๆแอมๆอยู่แถวบ้านเนี่ยนะคะ แถวที่ชอบเดินนะคะก็จะมีทาง ตรงข้างหน้าสุที่ชอบเดินมาดูแพะดูแกะนะคะห่างจากบ้านนะคะไม่ถึง10 นาทีนะคะ ธรรมชาติเป็นบรรยากาศ ที่สบายๆชิลๆนะคะ มีบรรยากาศของ คนเลี้ยงม้าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะคะแล้วข้างหน้าของส่วนนี้นะคะจะเป็นบ้านที่เขาเรียกว่า ฮันเวกเฮาส์หรือว่าเป็นบ้านที่สมัยโบราณนะคะที่เขาสร้างแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะคะแบบคนรุ่นโบราณนะคะ สวัสดีนะคะทำอะไรกันอยู่บ้างเอ่ยของวันจันทร์นี้นะคะวันจันทร์อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนี่เลย บรรยากาศ สวยๆนะคะมาเก็บมาฝากเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนี่เลยนั่นไงคะเห็นไหมคะบ้านข้างหน้านี่นะคะเป็นบ้านสมัยโบราณนี่นะคะเขาก็มีบ้านอยู่ติดกับ ชายป่านะคะเป็นบ้านที่เขาอยู่ติดกับชายป่า เห็นข้างหน้าเขาข้างหน้าเราไหมคะเป็นเขาที่อยู่หลังบ้านสุนะคะแล้วก็เห็นถนนทางนู้นไหมคะ ที่มีรถสีฟ้าๆอยู่นะคะจะเป็นทางที่มาเดินประจำนะคะมาเดินดูแกะดูอะไรตรงนี้ประจำนะคะแต่เราไม่เคยข้ามมาตรงนี้เลยนี่เป็นบ้าน ที่ดูแล้วน่ารักเหมือนบ้านตุ๊กตานะคะ เป็นบ้านสมัยโบราณที่เขายังอนุรักษ์ไว้นะคะ นี่เลยเป็นบรรยากาศ นำมาฝากกันนะคะ สวัสดีค่ะสดชื่นแจ่มใสบรรยากาศที่เยอรมันตอนบ่ายๆ ใกล้ๆบ้านมาเดินย่อยอาหารนะคะนำมาฝากกันนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ มานานแล้วก็จะจากลากันแล้วนะคะวันนี้นะคะ นำบรรยากาศสั้นๆมาฝากเพื่อนๆขอให้ทุกคนนะคะใกล้ปีใหม่นี้ นะคะใกล้จะปีใหม่นี้ก็นะคะ ส่งความปรารถนาดีนะคะจากเพื่อนๆทั่วโลกและก็ชาว Facebook นะคะขอให้นะคะสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะเพราะเหลือเวลาอีกแค่3 วันก็จะเป็นวันสิ้นปีใหม่ส่งท้ายปีใหม่นะคะก็ส่งท้ายปีเก่าพูดผิด <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ ฮัลโหล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ คุณยายก็มาลากถัง นะคะคุณยายมาลากถังไอ้นี่นะคะ ถังขยะไปเก็บเนาะ นี่บ้านหลังนี้นะนี่ที่เราถ่ายเมื่อกี้นะคะนี่แวกเขาสินี่ใหญ่มากเลยนะคะแล้วข้างบนก็เป็นบ้านสมัยโบราณที่น่ารักดีนะคะ แล้วสุก็เดินนะคะอยู่ติด บ้านสุจะอยู่ฮัสเปิร์นะคะจะเป็น เขาเรียกว่า Grenzen ของเกเวสแบกนะคะ เกเวสแบกแล้วก็เอ็นนปทานนะคะ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ดูสองคนนู้นก็เดินไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะเอ็นนปทานไปเอ็นนปทาน2 กิโลนะคะทางนี้นะคะนี่นะคะทางก็จะเป็นทางขึ้นเขาไปนะคะเนี่ยจะเป็นทางคดๆขึ้นเขารำเนาไพรทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นป่าที่สุไปเดินออกกำลังกายบ่อยๆเหมือนกันนะคะเป็นป่าแต่ฝนตกเมื่อวานแฉะๆก็ไม่ไปนะคะ นี่เลยนะคะเป็นบรรยากาศใกล้ๆบ้านเก็บมาฝากกันทุกๆคนนะคะ จากลากันไปแล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีก3 วันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมี สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้มีความสุขนะคะ ปีเก่าผ่านไปนะคะสิ่งไหนไม่ดีให้ทิ้งไปแล้วเราก็ต้อนรับปีใหม่นะคะจากลากันไปในบรรยากาศ มาเดินเล่นย่อยอาหารกันนะคะที่นี่นะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เดินทางกลับแล้ว